สำหรับการวางรากฐานชีวิตให้กับเด็กสิ่งที่สำคัญที่สุดของผู้ปกครองนะครับ ก็คือการสอนให้การรู้จักการใช้ทักษะด้านต่างๆ ที่ต้องใช้ในชีวิตประจำวัน ในเรื่องของ การเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐาน เป็นการวางรากฐานชีวิตอันหนึ่งที่สำคัญที่จะต้องสอนให้เด็กเรียนรู้การเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง ที่จะต้องมีการนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเคลื่อนไหวในกิจกรรมทางกายต่างๆ การเล่นกีฬาหรือการออกกำลังกาย ซึ่งหากเลยวัยเด็กไปแล้ว แล้วเรามาสอนในเรื่องของการเคลื่อนไหวขั้นพื้นฐาน ในช่วงเวลาที่ช้าเกินไป จะทำให้ประสิทธิภาพ หรือการเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ เพราะฉะนั้นการส่งเสริมหรือว่าการวางรากฐานที่สำคัญอันหนึ่งที่จะต้องมีการเตรียมพร้อมในวัยเด็กก็คือ การให้เด็กได้เรียนรู้หรือฝึกหัดการฝึกการเคลื่อนไหว ที่ถูกต้อง เพื่อเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันในด้านต่างๆ ครับในส่วนของเด็กนะครับ การเล่นเนี่ยถือว่าเป็นหน้าที่หลักที่สำคัญเลย โดยปกติการเคลื่อนไหวของเด็กจะทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้ แล้วการเรียนรู้ตรงนี้ควรเป็นการเรียนรู้ที่ผ่านการเล่น โดยใช้กิจกรรมการเคลื่อนไหว ซึ่งเราสามารถสอดแทรกในเรื่องของการเคลื่อนไหวให้พัฒนาในเรื่องของสมอง หรือพัฒนาในเรื่องของระบบประสาทกล้ามเนื้อที่เกี่ยวข้องได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการควบคุมสมาธิ การจดจ่อนะครับ หรือการตัดสินใจ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ล้วนแล้วสามารถที่จะเอามาใช้ในการปรับประยุกต์ กับการออกกำลังกาย หรือการเคลื่อนไหวพื้นฐานในเด็กได้ ซึ่งจะเป็นแนวทางที่สำคัญอันนึงที่จะพัฒนาในเรื่องของความฉลาดของเด็กได้นะครับ ครับในส่วนของการออกกำลังกายแบบ weight training จริงๆ มันเป็นรูปแบบหนึ่งของการออกกำลังกายแบบ resistance training หรือการออกกำลังกายหรือการฝึกที่มีแรงต้าน จริงๆ แล้วในเด็กแรกเกิดตั้งแต่เด็กแรกเกิดเนี่ยเรามีการใช้แรงต้านอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่อยู่ในครรภ์มารดา หรือการเดินการคลานการขึ้นบันไดล้วนแล้วต้องใช้แรงต้านทั้งสิ้น เพราะงั้นถ้าถามว่าประโยชน์ของการฝึกแรงต้านในเด็กเนี่ยมีอยู่แล้วครับแล้วมีความสำคัญมากๆ แต่อย่างไรก็ดีการฝึกในลักษณะ weight training ซึ่งเป็นการฝึกที่ต้องใช้น้ำหนักถ่วง หรือน้ำหนักมาเป็นแรงต้าน ไม่ว่าจะเป็นดัมเบล medicine ball อะไรต่างๆ สิ่งเหล่านี้ถ้าจะนำมาใช้ในเด็กเนี่ยควรเป็นช่วงที่หลังจากมีการเตรียมพื้นฐานจากการฝึกท่าทางการเคลื่อนไหวที่ถูกต้องแล้วนะครับ ซึ่งโดยส่วนใหญ่ก็น่าจะอายุประมาณตั้งแต่ 10-11 ขวบเป็นต้นไปนะครับ ที่สำคัญการฝึก weight training ในวัยเด็กเนี่ยควรที่จะต้องมีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำในเรื่องของท่าทางการเคลื่อนไหวที่ถูกต้อง เพื่อให้การเคลื่อนไหวนอกจากถูกต้องแล้วต้องปลอดภัย ซึ่งจะเป็นประโยชน์ระยะยาวในการส่งเสริมสมรรถภาพหรือด้านต่างๆ ให้แก่เด็กต่อไปครับ ตามช่วงวัยพัฒนาการของมนุษย์เราเนี่ยเวลาเราแบ่งช่วงการเคลื่อนไหว เราจะแบ่งเป็นช่วง 0 ถึง 6 ปีเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกิจกรรมที่เราเน้นในเรื่องของความสนุกสนานนะครับหรือทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐาน หลังจากนั้น 6 ประมาณ 7-9 ปีก็จะเป็นทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ในส่วนของ weight training เนี่ยจะเริ่มหลังจาก 9 ปีไปแล้วนะครับหรือถ้าเข้าสู่ในช่วงของวัยรุ่นตั้งแต่ 12-13 ปี ตรงนี้ก็สามารถใช้ weight training ได้เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องยังอยู่ในพื้นฐานการฝึกที่ถูกต้องนะครับ ต้องได้รับคำแนะนำอย่างเหมาะสมจากผู้เชี่ยวชาญ รวมถึงผ่านการฝึกแรงต้านจากการใช้น้ำหนักตัว นะครับ มาระดับหนึ่งแล้ว ถึงสามารถปรับมาเป็นลักษณะของการใช้ weight training ได้ ครับในส่วนของการฝึก weight training ในแต่ละช่วงวัยเนี่ยถ้าถามว่าต่างกันไหมย่อมต่างกันครับ เนื่องจากว่าความแข็งแรงพื้นฐานช่วงอายุมีการเจริญเติบโตที่มากขึ้น ก็จะทำให้ความแข็งแรงแตกต่าง เพราะงั้นรูปแบบการฝึกความแข็งแรงก็ย่อมต่างกันด้วย โดยในวัยเริ่มต้นในการฝึก weight training เนี่ยเราควรเน้นในเรื่องของน้ำหนักที่ไม่หนักมาก อีกทั้งยังเน้นในเรื่องของกลุ่มกล้ามเนื้อที่เป็น single joint หรือข้อต่อข้อเดียวนะครับ ถ้าฝึกที่ไม่ซับซ้อน พอแข็งแรงมากขึ้นแล้วนะครับอายุ 11-12 ปี มีน้ำหนักมากขึ้น เราก็เริ่มฝึกในท่าที่ซับซ้อนขึ้น ใช้ข้อต่อหลายกลุ่มที่เรียกว่าเป็น multiple joint นะครับ แล้วก็น้ำหนักถ่วงในการฝึกก็จะหนักมากขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันควรสอดคล้องตามช่วงวัยนะครับ ไม่ควรข้ามขั้นตอนหรือข้ามช่วงวัยหรือฝึกให้ไม่เหมาะสมกับช่วงวัยต่างๆ เพราะนอกจากจะไม่ได้ประโยชน์แล้วยังเสี่ยงต่อการบาดเจ็บได้ด้วย อุปกรณ์ที่ดีที่สุดในการออกกำลังกายสำหรับเด็กก็คือร่างกายของเด็กเอง น้ำหนักตัว ตรงนี้จะเป็นพื้นฐานในการฝึกการเคลื่อนไหว ฝึกการออกแรงเลย แต่ถ้าเมื่อเด็กเคลื่อนไหวถูกต้องแล้ว แข็งแรงมากขึ้นแล้ว เราอาจจะต้องหาน้ำหนักหรืออุปกรณ์มาเพิ่มเพื่อเพิ่มเติมในส่วนของน้ำหนักให้สูงขึ้นร่างกายจะได้ ปรับพัฒนาได้มากขึ้นด้วย แต่จริงๆแล้วบางอย่างเราสามารถประยุกต์ได้ เช่น น้ำหนักถ่วงเราอาจจะใช้ขวดน้ำนะครับ เติมน้ำเข้าไปใช้ยางยืด ใช้ในเรื่องของน้ำหนักจากอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราสามารถหาได้ตามท้องตลาดนะครับ ซึ่งในการออกกำลังกายหรือการเคลื่อนไหวในเด็กเนี่ยสิ่งที่สำคัญเนี่ยเราจะไม่เน้นอุปกรณ์ที่ฟุ่มเฟือยมาก แต่สิ่งสำคัญคือเราเน้นท่าที่ถูกต้องแล้วต้องให้เด็กสนุกกับการออกกำลังกายและก็การเคลื่อนไหวในครั้งนั้นๆนะครับ สำหรับการฝึกเวทเทรนนิ่งนะครับซึ่งต้องใช้แรงต้านเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยในเด็กเนี่ยต้องให้ความระมัดระวังและสำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่สำคัญอันดับแรกคือการเลือกน้ำหนักที่เหมาะสมกับเด็กนะครับเราจะต้องเลือกน้ำหนักที่ไม่หนักมากเกินไป ที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือท่าที่ใช้จะต้องไม่ยุ่งยากซับซ้อน แล้วก็ จะต้องปลอดภัยนะครับเด็กสามารถเคลื่อนไหวได้ถูกต้อง ควรจะมีผู้รู้หรือเทรนเนอร์คอยแนะนำท่าทางการออกกำลังกายให้ถูกต้องนะครับจะทำให้ประสิทธิภาพในการฝึกของเด็กเนี่ยนอกจากจะถูกต้องแล้วก็ยังปลอดภัยได้ด้วยครับ กิจกรรมโยคะเป็นกิจกรรมการออกกำลังกายที่ช่วยพัฒนาในเรื่องของความยืดหยุ่นนะครับหรือมุมการเคลื่อนไหวของข้อต่อซึ่งอย่างที่ทราบอยู่แล้วว่าในเด็กเนี่ยการเคลื่อนไหวของข้อต่อมีความสำคัญในการที่จะต้องพัฒนา เพราะงั้นการ ออกกำลังกายแบบโยคะก็เป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับที่สามารถส่งเสริมให้เด็กมีกิจกรรมการเคลื่อนไหวรูปแบบนี้ได้ และที่สำคัญในเรื่องของ การฝึกโยคะในขณะที่เราฝึกเนี่ยมันจะต้องมีการควบคุมสมาธิในการเคลื่อนไหว อันนี้ก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการพัฒนาสมาธิจากการเคลื่อนไหวโดยการใช้โยคะในเด็กได้นะครับ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อจริงๆมันสามารถทำได้ประจำหรืออย่างที่บอกคือทำเป็นกิจวัตรประจำวันได้เลยนะครับแต่สิ่งสำคัญก็คือเวลายืดเหยียดกล้ามเนื้อเราควรเลือกท่าที่เหมาะสมแล้วไม่ควรยืดจนเรารู้สึกตึงหรือเจ็บเกินไปนะครับเพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บหรือการเสียหายของข้อต่อหรือเอ็นกล้ามเนื้ออะไรต่างๆได้ ครับอย่างที่บอกครับมนุษย์เราถูกออกแบบให้เคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นการเคลื่อนไหวจะเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะต้องใช้ในชีวิตประจำวันแล้วยิ่งในวัยเด็กถ้าเราสอนให้เด็กเรียนรู้การเคลื่อนไหวที่ถูกต้องได้เร็วขึ้นในช่วงของพัฒนาการในวัยต่างๆจะทำให้เด็กเคลื่อนไหวอย่างมั่นใจ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้น เด็กก็จะสนุกกับการเคลื่อนไหวนะครับในกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมทางกาย การออกกำลังกายหรือการเล่นกีฬาทำให้เด็กมีความมั่นใจนะครับ แล้วก็มีทัศนคติที่ดีกับกิจกรรมเหล่านี้ด้วย เนื่องจากเขาเคลื่อนไหวได้ถูกต้อง ต้องบอกว่าปัจจัยที่จะทำให้เด็กสูงเนี่ย ถ้าตัดปัจจัยเรื่องพันธุกรรมหรือกรรมพันธุ์ออกนะครับ มันมีปัจจัยสำคัญอยู่ประมาณ3ประการ อันที่1ก็คือการฝึกที่เหมาะสม การฝึกในลักษณะที่เป็นการกระโดด low impact หรือการใช้แรงต้านเบาๆ หรือแม้กระทั่งมีการมีลักษณะของการจำรูปแบบต่างๆ ที่ความสูงเพียงพอเหมาะสม จะเป็นรูปแบบหนึ่งที่สามารถกระตุ้นการเจริญเติบโต หรือการสร้างกระดูกให้เด็กได้นะครับนอกจากนั้นปัจจัยที่2นอกจากการฝึกนะครับ ก็คือการนอนหลับพักผ่อน การนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพอนะครับ มันจะทำให้ร่างกายมีการซ่อมแซม และก็ร่างกายมีการหลั่งสารฮอร์โมนที่มันเกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของเด็ก ถ้าเด็กนอนไม่พอนะครับ ฮอร์โมนเหล่านี้มันจะทำงานไม่เต็มที่ เพราะงั้นในเรื่องของการส่งเสริมความสูงของเด็กก็จะไม่เต็มที่ด้วย และที่สำคัญประการสุดท้ายก็คือการได้รับโภชนาการที่เพียงพอ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคาร์โบไฮเดรตโปรตีน ไขมัน และในกลุ่มของแร่ธาตุวิตามินต่างๆ ตรงนี้จะเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งเลยที่จะช่วยส่งเสริมนะครับ ให้ความสูงของเด็กเนี่ยเพิ่มขึ้นตามช่วงพัฒนาการหรือช่วงวัยได้